วานโอ้โห ทองประกายแสดคุณผู้ชม
อืม
ตอนแรกนี่
ตอนแรกโอ้โห คนชมใบเฟิร์นเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะถ้าเป็นใบเฟิร์นอ่ะจะดีใจหรือเปล่าไม่รู้นะ บอกว่าเหมาะมากบทเนี้ยเหมาะมาก
ไม่คืออย่างนี้เหมาะคือมันต้องใช้ฝีมือเนาะ
ใช่แล้วแบบว่า
อืม
หูยเล่นได้น่าหมั่นไส้มากเลยเล่นได้แบบว่าหืมไม่รู้บุญคุณข้าวแดงแกงร้อนดีจังเลย
เออ
อืม
อืม
แต่บางคนก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยมีเพราะมีแม่แบบเนี้ยเติบโตมาเนี่ยใช้ความรุนแรง
เออ
ก็เลยทำให้ทองดีเนี่ยต้องกลายเป็นคนแบบนี้บีบ
อ๋
ค่ะ
คั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแน่นอนค่ะ
อ
เรื่องทองประกายแสดเนี่ยเป็นอะไรที่สะท้อนให้เห็นปัญหาของสังคมมากๆคำแรกคือคุณแม่
ค่ะ เออนะ
เนี่ยสะท้อนสังคมมากๆเลยว่าเด็กคนหนึ่งจะเติบโตมาได้เป็นคนดีของสังคม
ก็ เนาะ อืม
เป็นฟันเฟืองที่ดีของประเทศของเรา
ครับ
ในการที่ทำให้ประเทศเราเนี่ยเจริญก้าวหน้า สงบสุขก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยคือมีหลายอย่างองค์ประกอบร่วมกัน
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวอย่างที่เมื่อสักครู่นี้บอกว่า เนี่ยมี
มีแม่
แม่ที่
ใช่ไหม
ใช้ความ
แม่ก็คือ
รุนแรงด่าทอใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
แล้วก็เริ่มต้นจากแม่แท้ๆก็คือว่าเป็นแม่วัยใส
อา
คือมีลูกเมื่อไม่พร้อม
มีอาๆๆๆ
แล้วก็เอาไปยัดเยียดให้ใครก็ไม่รู้
ครับ
แล้วเด็กคนนี้ก็ต้องมารับกรรม
อืม
ที่จะต้องเติบโตมาในครอบครัวที่อาจจะไม่ได้มีความรัก ไม่รู้จักความรัก
อืม
ไม่รู้จักอะไรคือความอบอุ่นในใจ
อืมๆๆ
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รับทำให้เธอเป็นแบบนี้
มัน เมื่อคืนที่เราได้ดูมันเลยเหมือนกับปูพื้นเรื่องให้เราได้เข้าใจตัวละครตัวนี้ก่อน
ใช
ครับ
่
ว่าเฮ้ยเดี๋ยวสิ่งที่เราจะได้ตามกันต่อจากนี้จุดเริ่มต้นมันคือตรงนี้นะ
ใช่เราจะเอาใจช่วยเขาและรวมถึงสังคมด้วย
อืม
เออ
สภาพแวดล้อมที่ท่องดีต้องอยู่ตรงนั้นหล่อหลอมให้เธอกลายเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะและแน่นอนเมื่อคืนนี้
อาใชๆๆ ครับ
อย่างที่บอกว่าเรื่องเดินเร็วมาก
ครับ
ค่ะ
ทองดีเข้ากรุงแล้วจ้ะ
จ้า
มาสู่เมืองหลวงแสงสีเสียงของเราแล้ว
นี่แหละสังคมที่ว่าใช่ไหม
เออ
ที่จะหล่อหลอมทองดีแล้วเนี่ย
เออ
และดูข้างบ้านดิ
มา
<laughs>
ถึงก็เปิดวอกันเลย
ไม่แล้วนักแสดงแต่ละคนในเรื่องนี้ตัวท็อปทั้งนั้นนะ
นะท็อป
โอ
ใช่ไหม
อุ้ย้คัดมาแล้วอย่างดีเลย
ค่ะ
เออนี่เป็นไงเป็นไง
นี่อ่ะ นี่
คือน้องก้าวจิรายุก็เล่นดีก็แบบ
ใช่
คือคนแรกก่อนนี่คือหนุ่มคนที่หนึ่งก่อนเออ
คนแรกเลย
ตอนแรกก็คนแรกแล้วนะเออ
เป็นเด็กแว้นเด็กแว้น นี่เอาแล้วข้างบ้านมายุ่งอะไรเขา
เอาแล้ว
ติดตามดูต่อคุณผู้ชมคืนนี้นะคะ สองทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 ทองประกายแสดค่ะ สามารถที่จะรับชมสดๆนะคะ ทางช่องวัน
ค่ะ
31 นะคะ ควบคู่ไปกับแอปวันดีได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากชมย้อนหลังอยากดูซ้ำอ่ะนะคะ ได้ที่แรกที่ไอฉีอีนะคะ ทุกวันพุธพฤหัส สี่ทุ่มครึ่งค่ะไอฉีอีนั้นไม่ได้มีแค่เฉพาะละครของทองประกายแสดเท่านั้น
ครับ
ยังมีคลังละครเรื่องดังๆเด็ดๆของช่องวันของเราอีกมากมายเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถเลือกสรรได้ตามชอบใจ
อ่า
และสามารถรับชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน iQIYI และเว็บไซต์ iq.com นั่นเองนะคะ
ครับ